สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาเก็บอันผักเสี้ยนให้หมู่อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากได้อัน <laughs> ไอ้ดอก ว่าซั่น ดอกก็เอาเพิ่นว่า ข้อยก็สิหาเอาแบบ คิดว่าดอกมันอัน ยอดบ่ทันได้แก่ปานใด โอเคพี่น้อง เมื่อข้อยไปเบิ่งก่อนเด้อว่ามันสิพอมีบ่ ภูเขาน้อยข้อย มันเกิดดอกเบิดอะพี่น้อง ก็สิพอมี พี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเลือกเบิ่งเอา พุ้นนะ เกิดดอกเบิด ปั่นจักรยานมาไกลเติบอยู่พี่น้องจ้า พี่น้อง แบบนี้ก็อร่อยพี่น้อง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่พี่น้อง เพิ่นว่ามันสิเป็นมันๆ ว่าซั่น ไปเก็บให้ข้อยแหน่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นสิเอาแนวมาแลก <laughs> ยอดยังอ่อนอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่เห็นอันดอกอันแบบนี้เด้อจ้า นี่ คันแบบนี้แล้วอย่าไปเอาพี่น้อง นี่ นี่เด้อ แบบนี้อย่าไปเอา ปล่อยเพิ่นไปธรรมชาติ เอาแบบมันยอดอัน ยอดเดียวพี่น้อง บ่อึด เพิ่นละ อันนี้ไปเบิดละพี่น้องจ้ะ เลือกได้ตามที่เลือกได้แล้วนะพุ้นน่ะ จน <laughs> มันเกิดเบิด อันนี้เบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าสิไปอีกป่าหนึ่งอยู่พี่น้อง หาเลือกเอาป่านี่ก่อน โอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้เบิด เกิดดอกเบิดละ มื้อนี้สิเอายากเติบอยู่เนาะ พี่น้อง ได้ป่าใหม่เด็ดเด็ดเอาโลดบาด ยังอ่อนอยู่ นี่ ตัวนี้บ่เอา <laughs> โอ้ย บ่ ยังอ่อนอยู่ ได้ให้เพิ่นไปกินอยู่ตัวละ พอดีแซ่บล่ะ ฝรั่งก็ได้พุ้น ใหญ่ตดโสดเต็ดเศษ สีเกเดกาดาอยู่พุ้นนะ บ่เอา เอาผักเสี้ยน พี่น้องหลายเติบ ป่า ขี่จักรยานมา ป่าใหม่เด้อนี่พี่น้อง มื้อหนึ่งหั้นมันแก่เบิดล่ะ อยู่ภูอะ เพิ่นว่าบ่เห็นดอกว่าซั่น เห็นบ่บาดนี้ ยอด เป็นแฉกแบบนี้จั่งบ่เอาพี่น้อง นี่ นี่ ปล่อยเพิ่นเลยจ้ะ บ่อึด เอาแบบ เป็นกิ่งเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เกิดแฉก แตกกิ่ง เกิดแฉก เดี๋ยวมันก็แตกกิ่งออกพี่น้อง อันนี้มันยังฝนตกใส่บ่ทันอันเต็มที่ เดี๋ยวสิเด็ดให้ฟัง บาดนี้สิบ่เว้าหลาย หมู่เพิ่นว่าอยากฟังว่าซั่น ผู้ลางคนก็ว่าให้เว้าแหน่ว่าซั่น โอ้ เนาะ กูซั่วอยู่ ผักเสี้ยนแต่ว่าแก่แล้ว สิบ่ไปเอาดอก พุ้นน่ะ แก่แล้วพุ้น ดอกแอปเปิ้ลจ้ะพี่น้อง เก็บเอาอันเมล็ดดอกฟันสิงโตนำแน่จ้ะ เห็นบ่ เวลามันแก่แล้วมันก็สิแบบนี้จ้ะ อันนี้บ่ทันได้แก่ ก็ไปตากเอาได้พี่น้อง ก็สิเก็บเอา มันเป็นแผลจ้ะพี่น้อง สิเก็บเอาเมล็ด ก่อนเพิ่นสิหล่นไปกว่านี้ เพิ่นอยากได้ว่าซั่น เห็นบ่ ก็สิไปคั่วเอาอยู่บ้านพี่น้อง หล่นไวๆ ตั๊ว เก็บเอานิดเดียว ไม่ได้เอาเยอะพี่น้อง เพิ่นสิไปหว่านอัน ที่ของเพิ่นพี่น้องจ้ะ เก็บระวังแน่จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหล่นเบิด จะไปคั่วเอาอยู่บ้านพี่น้อง ยายหม่องบ่ทันเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าบ่ทันได้ไปเก็บ บ่ได้เห็นไอ้หญ้าเอ็นยืดตัวแม่อยู่จ้ะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้มันบ่ค่อยหอมจ้ะ นี่แบบนี้จ้ะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ทางข่อย แต่ข่อยบ่เอา มันบ่ค่อยหอม เก็บเอาอันนี่ก่อนพี่น้อง มื้ออื่นหล่นเบิดแล้วเด้นี่ตึ๊บ บางคนแพ้เลยทีเดียวจ้ะ มันโดนแล้วสิเป็นแบบนี้พี่น้อง
ตกใจจักรยานล้ม พี่น้องจักรยานข่อยล้ม
อันล้มตกใจเบิดพี่น้องขาตั้งบ่ดี บ่ได้เอาคันดำมา <laughs> เอาเก็บพี่น้อง ข้อยก็เป็นแบบแสบจมูกอยู่ ไปสั่นเอาอยู่บ้าน โทษพี่น้อง โอ๊ย เก็บฟางไปดีค่ะ ชานิดหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่ ต้มมันน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยพี่น้อง จักกำ สีเหลืองๆ ดอกบานแน่ ดอกอันกำลังบานแน่ แล้วก็อันแก่แน่ ผสมกันไปพี่น้อง จะไปต้ม นกพี่น้อง สิเด็ดเอาอันใบอันฟันสิงโตเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง เบิ่ง ไปเฮ็ดยานาง ใบมันงามพี่น้อง ใบงามงามพี่น้อง โอ้ สวยอยู่ นี่นะ ไปล้างดีๆ พี่น้อง ล้างดีๆ แล้วก็ตากแดด ตากแดดแล้วให้มันแห้งๆ แล้วแต่คนอันเฮ็ดดอกเด้อพี่น้อง วิธีบ่กัน เดี๋ยวคันข้อยว่างๆ ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีเฮ็ดยานาง ไปแต่กินได้ยานางผงอะพี่น้อง เฮ็ดยานางผง สิเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่ง ใบงามงาม ใบฟันสิงโตพี่น้อง เอาเทิงๆ เอาใบแก่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดยานางเด้อ งามคักเนาะ พี่ ตาอ่อมแซ่บ หม้อข้าวกะฟัง เฮ็ดจั่งใดบาดสิได้หุงข้าว ไฟก็บ่ขึ้น กำลังทอดหมูกับแจ่ว แจ่วบอง ทอดหมู ตำบักแตงมันเหลือ ส้มผักเสี้ยน ผัดยอดตำลึงฝรั่ง ชาไข่มุก แหนมเหลือแต่เมื่อวาน ส้มไปลอย พอดี บ่ส้มคัก แจ่วบอง เผ็ดเป็นตาหน่าย กับลวก เอ้ย ผัดแบบเอาลงไปเลยพี่น้อง ลวกแบบน้ำมันนั่นพี่น้อง แซ่บ กับผักชีล้อม เบิ่ง